นักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยที่เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนานวันนี้นะครับเอาเงินมาทิ้งไว้ในประเทศไทยอย่างมหาศาลประเทศจีนครับ
จีน ใช่ครับทัวร์จีนเยอะมาก
ครับเกาหลีครับ
ครับ
ประเทศจีน
รัสเซีย
ประเทศญี่ปุ่นครับรัสเซียครับเนี่ยเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ต้องการความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ
อ่า เออ
ซึ่งผู้นำของเราเนี่ยก็ได้ไปเยือนนะครับแล้ว
อืม ครับ
ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าเทคโนโลยีครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การเป็นมิตรเนี่ยมันก็มีเรื่องของการแลกเปลี่ยน
ไปแล้วได้ประโยชน์อะ
เทคโนโลยี ได้ประโยชน์
คือไม่ได้ไปเดินช้อปปิ้ง
ครับไปยุโรปซึ่งต้องบอกว่าหลาย
เออ ครับ
ปีมานี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปสร้าง
เจริญสัมพันธไมตรี
ความสัมพันธ์อันดีนะครับเจริญสัมพันธไมตรีกับทาง
เพราะว่าพี่มาร์คผมมัวแต่ยุ่งในประเทศแล้วก็ไปพม่าเขมรไม่ค่อยสะดวก
ประเทศ หรือเปล่า
พี่มาร์คไปลอนดอนหนึ่งเดียวครับ
เพราะนั้นเนี่ยนะครับ
ฮะ
หลายประเทศเนี่ยที่ขณะนี้เนี่ยนะครับหันกลับมาแล้วก็เลือกที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยเป็นคู่ค้าของเขา
ครับ อืม
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ G2G หรือรัฐบาลกับรัฐบาลนะครับแต่เราพูดถึง B2B ก็คือธุรกิจกับธุรกิจ
ซื้อขายรัฐต่อรัฐครับ B คืออะไรฮะ อ๋อ business to business
business to business
ครับ
ธุรกิจกับธุรกิจเนี่ยหลังจากการเยือนเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละครั้งของการเยือนของพระท่านนายกเนี่ยนะครับได้นำเอา คู่ค้าพ่อค้าเนี่ยนะครับไปทางนู้นเขาก็มีพ่อค้าของเขาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดการจับคู่ทางธุรกิจเกิดขึ้นนะครับการ
อืม
ไปเยือนแต่ละครั้งเนี่ยสร้างมูลค่าในการส่งสินค้าของประเทศไทยเนี่ยออกไปในแต่ละประเทศเนี่ยมากมายทีเดียว รวมไปถึงอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับไปเจริญสัมพันธไมตรีในประเทศแถบ
อืม
ทวีปแอฟริกาเองนั้นเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นทวีปที่ยังมีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
สแก อ๋อ ป่ากว้างไกลเพชรพลอยเยอะนะ
มูลค่ามหาศาล เยอะแยะมากมายทีเดียว
ฮะ น้ำมันอีก
ครับเราจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยอย่างประเทศแทนซาเนียผมยกตัวอย่าง เขามีเพชรพลอย
ครับ
นะครับสมัยก่อนเราก็มีความภาคภูมิใจครับเพชรพลอยของเราก็มีอยู่แถวเหมืองกาญจนบุรีอะไรมากมายแต่ว่า
บ่อพลอยกาญจนบุรีจันทบุรีบ้างครับ
ใช้แล้วก็หมดไปวันนี้ครับธุรกิจด้านจิวเวลรี่หรือว่าธุรกิจอัญมณีเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติส่วนหนึ่งนะครับ
จากแอฟริกาเยอะนะ
เอามาจากที่นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าดิบๆเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยเอามาทำเจียระไนให้มันสวยทำตัวเรือนออกแบบ
อืม ฉายรังสีบ้างอะไรบ้าง
กลายออกไปเนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มเอาเข้ามาบาทหนึ่งส่งออกไปอีกที100 บาท
ที่ผมเห็นภาพนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมไปที่สถาบันนิวเคลียร์ที่นครนายกมาเขาก็เอาพลอยจากแอฟริกาเนี่ยมาฉายรังสี
เนี่ย ครับ ครับ
เปลี่ยนสีจากขาวเป็นแดงมรกตเป็นอะไรนี่นะฮะก็มีราคาเพิ่มขึ้นแต่ว่าประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาด่าบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไปมันเนี่ย2
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ปีหมดเป็น100 ล้านบินอะไรนักหนา ประเด็นนี้เนี่ยผมอธิบายแทนท่านกันแล้วกัน
ครับ
ท่านผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีไปมาแล้ว50ประเทศจริงๆมากกว่านั้นนะผมยกตัวอย่าง1ประเทศใช้เงินเท่าไหร่ครับถ้าใช้1 ล้านบาทก็หมายความว่า50ล้านบาท และผมถามท่านผู้ชมครับสมมุติว่านายกบินจากกรุงเทพไปเบลเยียมเนี่ยนะ หนึ่งไฟล์มีผู้ติดตามมีคณะรัฐมนตรีมีนักธุรกิจเอาผมเหมาเลยละกัน50 คน ตั๋วเครื่องบินกรุงเทพบรัสเซลกลับมาเนี่ยนะชั้นธรรมดาก็ 70,000 นะครับเฉลี่ยแล้วลำนั้นเนี่ยหมดประมาณ20 ล้าน มันตื่นเต้นอะไรและที่สำคัญก็คือว่าไปกลับมาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าครับ และที่สำคัญต่อไปอีกครับประชาธิปัตย์ด่าอย่างเดียวครับไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีเดินทางต่างประเทศครับเพราะกลัวจะไปฟ้องบอกว่าที่นี่มันมีฆาตกร <laughs> อันนี้ผมเติมเอง
อ๋อโอเคก็มีเหตุผลครับ
ครับ ต่อครับต่อ
อย่างนี้ครับ แน่นอนแหละครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยในลักษณะของการไปเจริญสัมพันธไมตรีเป็นระดับของผู้นำประเทศเนี่ยนะครับการที่
ครับ
เราจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ต้องมีศักดิ์มีสี
อืม
นะครับไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องไปอย่างสมเกียรติทางนู้นเขาก็ต้อนรับอย่างสมเกียรติเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายลักษณะแบบนี้อย่าพูดดีกว่าครับมันเป็นเรื่องที่
ครับ เด็กๆจิ๊บ
ถือว่ายังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นแต่เราต้องดูผลครับว่าการออกไป สร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเนี่ยมันได้นำเอาผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยตอบกลับมาเนี่ยโอ้โหเป็นอเนกอนันต์นับไม่ถูก
ฮะ ฮะ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบอย่างกรณีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะครับ
คุ้ม
ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเราเนี่ย
ครับ
ปีนี้เนี่ยหลายล้านคนนะครับลองคิดตัวเลขง่ายๆนะครับเอาว่ามาอยู่สัก2
อืม
คืน3 วัน 2 คืนนะครับ คนหนึ่งเอาใช้แบบจิ๊บๆเลย
10,000
เยอะกว่านั้นนะเอา 20,000 แล้วกัน
ไม่ผมคิดแบบถูกๆอ่ะ10,000
เอาแบบติดดินเลยก็ได้
อ่ะ
เอาแบบ
20,000
20,000ไอเดียติดดินแล้วนะครับ
ครับ
20,000เนี่ยคูณ2 ล้านนะ
ก็20,000 ล้านไง
ครับ นี่ประเทศจีนอย่างเดียวนะครับ
อืมเห็นไหม
เป็นต้นนะฮะแล้วนี่ยังไม่ได้พูดถึงสิ่ง ที่เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นระหว่าง
ระหว่างมา
การไปจับคู่ทางธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยผู้ส่งออกสินค้าการเกษตรของเรามีตลาดเพิ่มขึ้นมากมาย
ครับ
แม้แต่เรื่องข้าวนะครับ
ด่าเหลือเกินนี่
ใน ทวีปแอฟริกาเองนั้นเนี่ยนะครับก็มี
ครับ
หลายประเทศทีเดียวต้องการที่จะบริโภคข้าวไทย
อืม
ต้องถือว่าข้าวไทยเนี่ยเป็นระดับพรีเมียมหรือว่าเป็นระดับเขาเรียกว่าคุณภาพเกรดระดับแบบสูง นะครับไม่ใช่ข้าวทั่วๆไปสิ่งเหล่านี้แหละครับ ถ้า เราวันๆเนี่ยอยู่แต่ในประเทศ
อืม
ไม่ออกไปสร้างสัมพันธ์ไม่ออกไปทำให้
ไม่ทำอะไรเลยอะ
ใครเขารู้จักเนี่ย ถามสิครับว่าแล้วไอ้ธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างประเทศเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
อืม
อยู่ดีๆจะมี ใครเนี่ยเขาเดินมาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าประเทศไทยของเรา เปิดกว้างสำหรับการที่จะให้โอกาสกับการเกิดธุรกิจใหม่ๆเนี่ย
แต่ที่รัฐมนตรีพูดเนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็เข้าใจนะฮะคือรัฐบาลที่แล้วเนี่ยอาจจะหงุดหงิดเห็นรัฐบาลนี้ทำดีผู้นำประเทศระดับอเมริกามหาอำนาจยังมาเมืองไทยโอ้ยนายกหญิงตรวจสวนสนามนายกชายพี่มากก็อาจจะหงุดหงิดหัวใจบ้างเป็นธรรมดานะฮะ
ครับ ก็ต้อง
ครับ
เรียนคุณจริยุนะครับบอกกับ ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องพวกนี้ ต้องอย่าคือจิตใจเนี่ยนะครับอยากจะฝากไว้ว่าไอ้จิตใจที่มันอิจฉาริษยาตาร้อน
อย่าเล่นการเมืองมากอ่ะ
เล่นการเมืองก็เรื่องหนึ่งครับแต่เรื่องของความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าทำอ่ะนะ
ก็อย่างที่ไปขึ้นป้ายท่านผู้ชมที่ผมพูดตั้งแต่ต้นรายการจำได้ไหมฮะที่ น้องติ่งมอลลี่ชื่อไฮโซมากน้องมอลลี่รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ไปตัดต่อภาพเสือสิงห์กระทิงและรูปนายกอ่ะคือเจตนาคือจะด่า
อืม
ภาษาบ้านเรารู้อยู่แล้วเสือสิงห์กระทิงแรดขออภัยนะฮะแต่ถ้าผมไปบอกว่าเอารูปสวนสัตว์เขียนว่าที่ดูสัตว์แต่เปลี่ยนเป็นรูปคุณอภิสิทธิ์ยืนบ้างล่ะโอ้โหปี๊ดทั้งพรรคเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องอย่างนี้มันอะไรกันนักกันหนา
อืม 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 ถูกครับ ครับแล้ว เราจะไม่ทำแน่นอนอยู่แล้วครับคือที่ดู
ครับ
สัตว์อย่างเงี้ยนะครับที่ดูแล้วเอาเป็นรูปคุณอภิสิทธิ์เราไม่ทำแน่นอนครับ
เอารูปอภิสิทธิ์ แล้วเนี่ย
คือ
นิสัย
ใช่ไหมฮะมัน อ่ะคุณยุ
เอาไหม ถูกแล้ว
ไม่มีใครทำแล้วท่านผู้ชมอย่าไปทำนะครับมันไม่เหมาะแล้วมันไม่ควรเป็นอย่างยิ่งครับ
ใครไปทำเลยน่าเกลียด สุดท้ายปลายทางท่านรัฐมนตรีครับใน
ครับ
3 วันครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะงบประมาณรายจ่ายก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องประชาชนหน่อยไหมครับโดยเฉพาะภาพรวมของการพัฒนาประเทศนับจากนี้ว่ามันจะเจริญบ้านเราจะสุดยอด
ครับ ครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้มีความมั่นอกมั่นใจครับในการบริหารราชการแผ่นดินที่นำโดยพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นการบริหารจัดการที่
ครับ
ยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมา2ปีแล้วแล้วจะเดินหน้าขับเคลื่อนกันต่ออีก2ปีเนี่ย ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติของเราอย่างมีรูปธรรมและจับต้องได้ครับ
ครับท้ายสุดอีกนิดเดียวท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะกังขาว่าเอ๊ะรัฐบาลก็มีเงินงบประมาณนี่ตั้ง 400,000 กว่าล้านบาททำไมยังจะไปใช้เงินอีก2 ล้านล้านบาทในการพัฒนาในโครงการไทยแลนด์ 2020 ทำไมไม่เอามารวมกันอยู่ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ ครับ
57
ครับผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับ งบลงทุนในส่วนของที่เกินจาก 2.525 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็คือประมาณสัก 4 แสนล้านบาทเนี่ยเป็นงบลงทุนก็จะนำไป ลงทุนทุกๆกระทรวงทบวงกรม
เช่นทำโรงพยาบาลทำโรงเรียนอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่า2ล้านล้านเนี่ย
ฮะ
เราเน้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับและเป็นโครงสร้างพื้นฐานแน่นอนครับต้องใช้เวลาในการพัฒนาจัดการของมันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย7ปีนะครับเพราะฉะนั้นเอา2ล้านล้านดังกล่าวนี้แล้วก็ ตั้งธงทำงานกันไปเลยนะครับ7ปีเนี่ยเพื่อให้ประเทศของเรานั้นมีโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่สมบูรณ์แบบสำหรับภูมิภาค
ครับ
หลังจากนั้นแหละครับหลังจากที่การดำเนินการงบ2ล้านล้านเสร็จเรียบร้อยผมเชื่อมั่นครับว่าวันนั้นแหละครับจะเป็นวันที่ประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพการแข่งขันพร้อมสำหรับการ ที่จะ ต่อสู้นะครับใน สังคมของโลกเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมครับ
ก็สรุปใจความสั้นๆครับถ้าใช้งบประจำปีเนี่ยนะเหมือนงบถนนนะท่านผู้ชมเคยขับรถไปไหมเฮ้ยเข้าจังหวัดสุพรรณแล้วถนนดี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะถ้าเกิดท่านทำรายปีเนี่ยถนนเส้นหนึ่งมันยาว800กิโลกรุงเทพเชียงใหม่ท่านก็ทำไปแต่ละปีเดี๋ยวพอจังหวัดนี้ก็ไม่มีถนนพังจังหวัดนู้นถนนดีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าใช้งบอย่างที่ว่านี้ครับมันทำตั้งแต่กิโลเมตรที่1ถึงกิโลเมตรที่800ทีเดียว เช่นกันครับรถไฟฟ้าก็ดีการคมนาคมนี่แหละคือวิธีคิดของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ฮะไม่ผิดหวังแน่นอนท่านผู้ชมครับคนเป็นสุภาพสตรีไม่โต้เถียงไอ้พวกนี้ก็อยากจะให้ท่านเข้ามานั่งในสภาเพื่อให้ด่าครับวันนี้ก็เหน็บแนมลุยช่างเหน็บโอ้อะไรก็หมายรู้เบื่อนะ แต่ก็ต้องทนนะเพราะเราเป็นตัวแทนของประชาชนวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับขอบพระคุณท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพครับรัฐมนตรีกระทรวง
ครับ ครับขอบคุณครับคุณจิรายุครับ
ICT นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีหนุ่มรูปหล่อขยันทำงานคึกคัก
สู้คุณจิรายุ <laughs> ไม่ใช่จิรายุพูดผิด
คึกคักอย่างยิ่งนะฮะ
สู้คุณจิรายุไม่ได้
แหมเอาละครับวันนี้ดับเครื่องชนลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าประเด็นร้อนวันอังคารนี้ประชุมร่วมรัฐสภาครับทั้งสมาชิกวุฒิสภาร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาวาระ2ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรามาตราไหนเป็นอย่างไรที่มาสวสสหรือว่าจะอยู่กันยังไงแบบค่ำคลึกโบราณโบราณไหมวันอังคารนี้ครับมีการประชุมและสัปดาห์หน้าเราพบกันอีกครับวันนี้ผมและท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ